สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ The Empress คนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้ ลูกสาวก็ได้คุณแม่ก็ได้นะคะ นักการค้าการขายนะคะ ธุรกิจก็จะมี ลูกค้านะคะ ที่เป็นผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะประเภทความสวยความงามนะคะนะเสื้อผ้าหน้าผมพวกนี้นะคะ3เหรียญนะคะ จะพูดจะคุยนะคะคำพูดการติดต่อการเจรจาช่วงนี้จะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จนะคะเขาเรียกว่าปากเป็นเอกนะคะ ลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะ ไม่ห่างหายไปไหนนะคะ ยิ่งธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ เรียกว่าการเงินการทองยอดเงินนะคะดีนะคะเดอะฟูนะคะ ความสุขนะคะ มีดวงเดินทางนะคะบางคนทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ มักจะหมดไปกับการกินการทาน มักจะหมดไปกับ การซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะเขาเรียกว่า The Fool นะคะหลั่นล้านะคะนะความสุขความสบายอกสบายใจนะคะหมดไปหาใหม่ได้นะคะ ใครบางคนก็มักจะคิดแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องประหยัดมัธยัสถ์ด้วยนะคะ6เหรียญนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะ ช่วงนี้จิตใจดีงามนะคะ รวมทั้งมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหยิบยืมการเงินของเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะอาจจะปฏิเสธยากหน่อยนะคะนะก็ มักจะเป็นคนที่ผูกพันกับเรานะคะ บางคนเป็นบุตรหลานบริวารเป็นคนในครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่ามีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะของคนวันอาทิตย์ระวังการเดินนะคะ สะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ ข้อเข่านะคะ ข้อเท้าพวกนี้นะคะ ต้องระวังนะคะ รอบคอบนะคะในการเดินนะคะ ความรักนะคะ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะ บางคนถึงขั้นแต่งงาน หรือว่าบางคนมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง มีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่24มีเลข3306นะคะ3306นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันจันทร์นะคะเจ้าชายถ้วยนะคะ คิงไม้เท้าการงานดีนะคะช่วงนี้ขยันกระตือรือร้นนะคะละเอียดรอบคอบนะคะนะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะมีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่ามีสติมีปัญญามีความละเอียดที่มันเขาเรียกว่าค่อนข้างจะ รอบคอบมากนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะนะ sixth sense ลางสังหรณ์ช่วงนี้แม่นยำนะคะด้านของการงานนะคะมีความมั่นคงมีความขยันนะคะนะใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งานหรือมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตานะคะช่วงนี้นะคะนะใครทำงานอะไรอยู่ก็เรียกว่าการงานนะคะมีความ มั่นคงนะคะ The Chariot นะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะนะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะนะช่วงนี้นะคะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ นะบางคนทำ วีซ่านะคะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็เรียกว่าจะได้ดีนะคะ The Death จบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะ บางคน <coughs> การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานแต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้ที่ใหม่นะคะหรือบางคนก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะก็เปลี่ยนแค่ตำแหน่งอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะนะช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะแต่เราต้องรอบคอบนะคะมี The Death นะคะ The Death Chariot นะคะการเดินทางนะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่หรือมีโอกาสซ่อมรถเรียกว่ามีดวงเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะก็ได้ด้วยนะคะ นะก่อนที่จะออกเดินทางการใช้รถใช้ถนนนะคะตรวจเช็คสภาพรถให้ดีนะคะหรือบางคนเปลี่ยนแปลงอะไหล่ก็ได้นะคะนะบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยหรือการ บางคนก็มีโอกาส ซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนเป็นโสดนะคะช่วงนี้มีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะหรือเป็นคนเขาเรียกเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะรวมทั้งหมายเลขยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0073นะคะ0073ต่อไป คนอังคาร โอ้คนวันอังคารนะคะ10 ดาบนะคะช่วงนี้คนวันอังคารเครียดนะคะนะเครียดเรื่องการงานเครียดเรื่องการเงินใครที่เครียดเรื่องการเงินอยู่นะคะช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าใครที่รอคอยเรื่องเงินอยู่นะคะมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนนะคะนะบางคนนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้หรือใครที่ทำงานนะคะเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะประสบผลสำเร็จเรียกว่าด้านของการเงินนะคะจะ ได้รับข่าวดีนะคะ8 เหรียญนะคะนะการค้าการขายนะคะธุรกิจส่วนตัวยิ่งขยันยิ่งได้เงินยิ่งขยันนะคะยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะ Tower นะคะนะ Tower 10 ดาบนะคะช่วงนี้นะคะรายจ่ายเยอะมากนะคะได้เงินมาก็จริงแต่เราก็มีดวงเสียเงินเป็นก้อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ สิ่งต่างๆนะคะเข้ามานะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเสียเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะ นะบางคน อาจจะอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะทุบขุดเจาะอะไรพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะถ้างานทางด้านประเภทก่อสร้างนะคะ นะประเภท เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ มีโอกาสได้งานใหญ่ๆด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะคนวันอังคารนะคะต้องดูแลสุขภาพมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะกินยาหาหมอหรือใครที่อยู่ในช่วงของการรอคอยการผ่าตัดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามานะคะในชีวิตนะคะโชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตจะให้โชคนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0986นะคะ0986นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Chariot นะคะ ราชินีพระจันทร์ Judgment คำพิพากษานะคะราชินีดาบแกร่งมุ่งมั่นนะคะอดทนเรื่องการงานนะคะคนวันพุธรับผิดชอบดีนะคะเขาเรียกว่ามีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะรับผิดชอบเรื่องการงานได้ดีนะคะงานทางด้านประเภททหารตำรวจหน่วยงานราชการนะคะนะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าโดดเด่นนะคะบางคนได้รับคำสั่งแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะมีดวงเดินทางนะคะแข่งกับการงานนะคะทำงานแข่งกับเวลานะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะช่วงนี้นะคะ Judgment นะคะขึ้นมานะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดนะคะเขาเรียกว่าจะ ดวงของเรากำลังจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงศาลก็จะยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะนะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นหรือว่าใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึงนะคะ นะเขาเรียกว่าสิ่งดีๆนะคะหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะ นะจะทำอะไรช่วงนี้นะคะคนวันพุธละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้หญิงช่วงนี้ก็มักจะเกี่ยวข้องกับเสริมเติมแต่งศัลยกรรมนะคะความสวยความงามนะคะ ด้านของการเงินนะคะเอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันนะคะส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะเรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะพร้อมทั้ง เลขจาก ยวดยานพาหนะด้วยนะคะจะให้โชคตัวเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข7200นะคะ7200นะคะ ต่อไป คนวันพฤหัส ขอโทษค่ะ คนวันพฤหัส เจ้าชายถ้วยนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะไปวัดไปปฏิบัติธรรมนะคะนะจะทำอะไรในช่วงนี้รู้สึกจะมีความละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ สี่ไม้เท้านะคะการงานนะคะ เจมตลาดได้ เก้าไม้เท้างานเยอะนะคะช่วงนี้นะคะงานเยอะงานมากนะคะหรือว่า ประเภท ธุรกิจส่วนตัวนะคะประเภทร้านโชห่วยอาหารตามสั่งนะคะเกี่ยวข้องกับ คนในครอบครัวนะคะนะบางคนเปิดบ้านเป็นออฟฟิศนะคะ มีความมั่นคงนะคะโดดเด่นสี่ถ้วยมันก็มีบ้างนะคะบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่าอย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆนะคะนะบางคนรู้สึกเหนื่อยๆนะคะก็เขาเรียกว่าความไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนั่นเองนะคะนะอย่าไปเร่งกับปัญหาสิ่งต่างๆที่เราคาดหวังไว้นะคะการงานยังไปได้อยู่นะคะเพียงแต่ว่าบางคนรู้สึกเหนื่อยๆกับงานนะคะบางคนอาจจะเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะแต่ยังไงเราก็ยังเขาเรียกว่ายังไปได้นะคะยังไม่ถึงกับซบเซาเสียทีเดียวนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับ กระเพาะอาหารนะคะ หรือว่าอาการจุกเสียดนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข0494นะคะ0494นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์1ดาบนะคะ มุ่งมั่นเข้มแข็งนะคะอดทนนะคะในเรื่องของการงานรับผิดชอบดีมากนะคะ ช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์เรียกว่าลำแข้งลำขานะคะจะทำอะไรนะคะจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้สำเร็จแต่ทุกอย่างนะคะจะประสบผลสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำนะคะแต่คุณวันศุกร์ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าแกร่งนะคะมุ่งมั่นนะคะบางคนมีดวงเดินทางนะคะการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างบางคนเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะราชินีพระจันทร์นะคะความฝันความหวังความจินตนาการบางคนกำลังคิดอยากจะตัดสินใจไปทำศัลยกรรมเสริมเติมแต่งนะคะนะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะธุรกิจแจมตลาดได้นะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์เรียกว่างานส่วนตัวนะคะงานอะไรก็แล้วแต่เรียกว่ายังแจ่มตลาดได้นะคะมีชื่อเสียงนะคะยังมีเพื่อนยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะกัลยาณมิตรนะคะเข้ามาอุดหนุนเกื้อกูลตลอดนะคะช่วงนี้คนศุกร์จิตใจดีงามไม่คิดร้ายกับใครตัวเราเองก็ไม่มีศัตรูนะคะอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะก็ได้ด้วยนะคะ5เหรียญการเงินรายจ่ายเยอะ บางคนมีดวงเสียเงินก้อนใหญ่นะคะช่วงนี้นะคะหรือเรียกว่าค่าโน่นค่านี่ค่านั่นมารออยู่หน้าประตูนะคะแต่ทุกอย่าง คุณเอารอดไหมคุณก็ไหวนะ เพียงแต่ว่า รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับอ่อนล้าอ่อนเพลียเหนื่อยๆนะคะ นะคุณผู้หญิงนะคะก็อย่างที่บอกมักจะหมดไปกับความสวยความงามนะคะการเงินอาจจะหมดกับส่วนตรงนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักนะคะของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะได้จากความฝันนะคะก็เสีย ฝันอะไรก็เอามาแปลเป็นตัวเลขให้แม่นๆนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1205นะคะ1205ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The World นะคะ ความสุข ความสบายอก ความสบายใจนะคะ The Magician ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ มีดวง ใครกำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ๆอยู่นะคะสำหรับใครบางคนเขาเรียกว่าการเริ่มงานใหม่ หรือต่อยอดธุรกิจ บางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะนะอยากเพิ่มงานอยากต่อยอดธุรกิจ อยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์นะคะทำได้นะคะช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ สินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะคุณช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ คนวันเสาร์ทำได้ดีนะคะเขาเรียกว่าสติปัญญาไหวพริบนะคะ ละเอียดรอบคอบนะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็เน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะนะเราเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาช่างสื่อสารอยู่แล้วนะคะ บางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะ ช่วงนี้ทำได้ หรือบางคนก็เรียกว่างานทำงาน มีโอกาสทำงานมากกว่า1อย่าง2อย่างนะคะ8เหรียญการเงินนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงิน ยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะ คนวันเสาร์ดวงดีนะคะสเตรนถึกอึดอดทนนะคะ ดวงแกร่งนะคะ นะเขาเรียกว่างานหนักงานเหนื่อยคนวันเสาร์ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบ แต่ทุกอย่าง ผ่านพ้นนะคะ ด้วยความสามารถนะคะเขาเรียกว่าการเงินไม่ขาดเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ เงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ นะดวงเขาเรียกว่าดวงโดดเด่นในเรื่องของการงาน มีโอกาสเติบโตในหน้าที่ของการงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวง ใครคิดอยากเดินทางไกลได้ ทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ การทำวีซ่านะคะก็จะได้ดีนะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ การพูดการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือสิ่ง ในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ สุขภาพช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับปวดหัวไมเกรนนะคะ ปวดหลังปวดข้อมือนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ นายช่างนะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับข้อมือนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็มียังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ เป็นบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีหมายเลข1188นะคะ1188นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ